สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป หลวงปู่ทวด หลังตัวหนังสือมีทอครับ พิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กครับ ตัวทอมีทอครับ ปี 2505 ครับ กระไหล่ทองเดิมๆครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมและรับฟังและใช้สติปัญญาและวิริยะญาณในการรับชมด้วยนะครับ สิ่งที่ผมพูดนี่ทั้งหมดเนี่ยผมจะอธิบายตามที่ผมประสบการณ์ของผมเท่านั้น นี่ครับ องค์นี้เขา เรียกว่า หลังตัวหนังสือพิมพ์มีทอครับ พิมพ์เล็กครับ ทอตัวนี้ครับ ดูดีๆนะครับ ทอตัวนี้ต้องชัดนะครับ หน้าตาต้องชัดนะครับ เส้นหน้าผากต้องชัดนะครับ กระไหล่ทองเดิมๆเลยครับ ครับ นี่ครับ มีตะเข็บ เงาบ้างครับ ตามสมควรครับ ดูดีๆนะครับ องค์นี้ปั๊มได้สวยครับ ไม่เกินเลยครับ พอดีครับ นี่ครับ โปรดสังเกตไปด้วยกันความชัดเจนต้องมี ท่านผู้ฟังและผู้ชม โปรดพิจารณาไปด้วยกัน พิจารณาด้วยกัน นี่ครับ ตัวทอเล็กครับ 2505 วัดช้างให้ กระไหล่ทองเดิมๆครับ เป็นพวกนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ กระไหล่ใหม่ไม่ได้นะครับ มันไม่เดิมครับ จะดูเลยรู้ว่าจะทำใหม่จะรู้ทันที ท่านผู้ชมผู้ฟังต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาไปด้วยกันกับผม นี่ครับ ตะเข็บมีบ้างครับ รอยเงานะครับ มีบ้างครับ องค์นี้จะปั๊มพอดีพอสมควรครับ กระแทกแรง โลหะแผ่นเสมอกัน ปั๊มให้เป็นรูปลักษณ์ องค์พระ อยู่บนแผ่นนี้ แล้วโลหะที่ เสมอกันลงไป เป็นรูปลักษณ์ของอาจารย์ หลวงปู่ทวด นี่ครับ จมูกตัวนี้ต้องสำคัญนะครับ ต้องดูนะครับ ต้องบานนะครับ คมชัดนะครับ ต่อที่ทื่อไม่ได้นะครับ ตานี่ก็เหมือนกันครับ เส้นหน้าผากนี่เหมือนกันครับ ต้องนูนครับ นูนพอสมควรครับ ต้องดูดีๆครับ ดูพิจารณา แล้วใช้สติปัญญาในการรับชมและรับฟัง นี่ครับ ทอเล็กเขาเรียกว่าพิมพ์ หลวงปู่ทวดปี 2505 หลังตัวหนังสือทอเล็ก นะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง พิจารณา ไปด้วยกันและดูไปด้วยกัน ทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลนี่ มันใช่หรือไม่ นะครับ เดิมๆเลยครับ เดิมๆเลยครับ แต่ก็ค่อนข้างเสมอดีนะครับ นี่ครับ เรามาดูด้านหลังกันครับ ดูไปด้วยกันทำความเข้าใจไปด้วยกัน ตาเม็ดตา จมูกตัวนี้นะฮะบี้บี้ไม่ได้นะครับบี้บี้นะก๊อปแล้วครับ ดูดีๆครับ ตัวทอนี่ก็ต้องพยายามจำด้วยนะครับ นี่ครับตัวทอเนี่ย พยายามจำครับมีจุดด้วยนะครับ ดูไปด้วยกันทำความเข้าใจไปด้วยกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน ครับ ดูครับพิจารณาไปด้วยกันครับ มาดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ นี่ครับตัวทอครับ ทอเล็กครับ นี่ครับวอจุดตัวนี้นะเขาเรียกทอวอจุด วอจุดตัวนี้ ตรงเม็ดไข่ปลาเนี่ย ตรงเม็ดไข่ปลาเล็กๆเนี่ย ตัวจุดตรงนี้ต้องกลมดิกเลยนะครับ ถ้าหัวบี้บี้ไม่ได้นะครับ ถ้าหัวตรงนี้บี้ไม่ได้นะครับ ท่านต้องสังเกตดีๆครับบี้ไม่ได้ครับ ต้องกลมดิกเลยเหมือนไข่ปลาละครับ นี่ฮะ แล้วดูธรรมชาติไปด้วยกัน ดูรอบองค์ครับพิจารณารอบองค์ครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ทิ้งไม่ได้นะครับ ต้องมีครับ นี่ครับ ตัวรองแม่พิมพ์ ตัดโลหะที่ส่วนเกินจากองค์พระออกให้เป็นองค์พระ โดดโดด แล้วจะมีตะเข็บตัวนี้เป็นรองพิมพ์ครับ ตัวนี้ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับเสี้ยนก็มีนะครับ คุณดูดิครับเห็นไหมครับเสี้ยน ถ้าเห็น สังเกตไปด้วยกันและพิจารณาไปด้วยกัน ถ้าสิ่งที่ผมพูดและสิ่งที่ผมอธิบายนี่ มันตรงตามที่ท่านเข้าใจ ก็เล่นกันไปทางเดียวกันครับหลวงปู่ทวดครับ นี่ครับตะเข็บรองพิมพ์ครับตัดโลหะส่วนที่มันเกินให้ออกจากองค์พระ ที่เขาปั๊มเป็นแผ่น แล้วเกิดตัดออกให้มันสวยงาม เป็นรูปลักษณ์อย่างนี้ครับ รอยตัดเห็นไหมครับ นี่ครับ รอยตัดครับ รอยกระแทกครับรอยเสี้ยนครับ ดูครับ ครับดูด้วยกันครับพิจารณาด้วยกันวอตรงนี้เนี่ยผมเน้นเลยนะครับ ล้มไม่ได้นะครับแบนไม่ได้นะครับ วอจุด เขาเรียก หลังตัวหนังสือเล็ก ทอ วอจุด อันนี้กระไหลทอง เป็นพิมพ์กรรมการครับ พิมพ์ที่เขาแจกกรรมการครับ นี่ฮะ ผมเก็บไว้หลายสิบปีแล้วนะ องค์นี้ใช้เวลาการเก็บหลายสิบปีแล้ว แต่ก่อนไม่ได้แพงอะไรแล้วครับ พระสวยๆองค์นึง ผมเปิดศูนย์อยู่พัทยาเมื่อปี32 33 34เนี่ยอยู่พัทยาเนี่ยไม้ช้อปปิ้งมอลล์ผมซื้อองค์ละ800องค์ละ1,000 1,200สวยๆเลยนะ สวยๆสุดๆเลย แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วครับ มันเป็นของหายากแล้วครับ ต่างประเทศเอาไปบ้าง ต่างประเทศหลายประเทศเขาเล่นกันเขาชอบนะครับพระสวยๆงามๆนี้ เขาก็เช่าซื้อไปจากบ้านเรานี่แหละ จนเวลาเนี่ยของแทบจะไม่เห็นในตลาดแล้วครับ สังเกตดีๆครับรอยลองพิมพ์ลองตัวตัด จากโลหะข้างหน้ามาข้างหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวรองล่างนะครับ นะครับตัวนี้ทิ้งไม่ได้ครับ ตามที่ผมสันนิษฐานมันเป็นเช่นนั้น จะใช่หรือไม่ ท่านต้องพิจารณาด้วยสติท่านเองด้วย ถ้าใช่กดไลค์กดแชร์ครับข้างหลังครับ สวยครับ ดูครับตัวหนังสือพวกนี้ล้มไม่ได้นะครับ หัวหนังสือนี่ต้องกลมนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นแท่งๆเลยครับ เบลอไม่ได้นะครับ เนี่ย ทุนดูดีๆครับทำความเข้าใจไปด้วยกัน แล้วคุณจะได้พระแท้ พระหลวงปู่ทวด มาดูด้านหน้าด้านข้างกันต่อครับนี่ครับ ครับการตัดออกจากแม่พิมพ์ครับ นี่ครับ เป็นรอยตัดครับ ไม่ต้องไปมีว่าตรงไหนเป็นรอยตัดตรงนั้นเป็นข้อยุติไม่ใช่ครับ ตามที่ผมเล่นของผมนี่นะ ผมยุติของผมด้วยตัวผมเองเลย ถ้าคุณเข้าใจตามที่ผมพูดและยุติตามที่ผมไปคุณก็เล่นตามกันไป ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ใช่คุณก็เล่นกันไป นี่ครับ เดิมๆครับไม่มีใหม่ไม่มีเงานะครับ เพราะกระไหลทองนี่มันกระไหลยากนะครับเป็นทองสมัยก่อนเนี่ย เขาเอาทองแท้ลงไปในจุ่มในขวดโลหะหรือในถัง ที่เป็นน้ำยานะครับแล้วกระไหลครับจะเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับมันจะเปล่งนะครับทองเนี่ย ไม่ใช่ชุบเอานะครับ ถ้าชุบคุณคิดได้เลยครับ นี่ครับรอยตัดครับ ชัดไหมครับ ที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมพูดจากประสบการณ์ผมนะ ผมพูดจากประสบการณ์ผม ก็ใช้เวลาการสะสมมาแล้ว หลวงปู่ทวดเนี่ยผมสะสมมาประมาณ 30-40 ปีแล้วครับ ตั้งแต่ราคาไม่แพงครับ สมัยก่อนเยอะนะครับถูกๆครับ เพราะราคาไม่แพงครับ นี่ครับรอยตัด ดูครับสังเกตด้วยกัน นี่ครับผมไม่ชี้ว่าตรงไหนเป็นข้อยุติครับ ให้ดูไปด้วยกันครับ ให้ดูไปด้วยกันและทำความเข้าใจไปด้วยกัน เรามาชมด้านหน้ากันต่อครับ นี่ครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ครับ องค์นี้กระไหลทองครับ กระไหลเดิมนะฮะไม่มีการตกแต่งครับ ถ่ายชัดๆให้ท่านที่ ดูเคยประสบการณ์และเห็นของจริงกันมาบ่อยๆ ท่านก็จะรู้ว่าผมพูดนี่ใช่หรือไม่ มาช่วยกันครับ ทำประโยชน์ให้กับสังคมครับ ช่วยกัน เล่นไปในทางที่ถูกต้องครับ ช่วยกันถ้าใครมีเอาออกมาโชว์แล้วครับ ออกมาโชว์ด้วยกัน ช่วยกันให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ สวยไหมครับ องค์นี้เดิมๆครับกระไหลทองครับ เดิมๆครับ ดูครับ ดูมิติต่างๆนะครับให้ท่านชมครับ ให้ชมไปด้วยกัน และพิจารณาไปด้วยกัน ความเรียบร้อยต้องมีนะครับไม่เป็นตะบุมตะบามนะครับเหรียญปั๊มสมัยก่อนก็กระแทกลงแรงๆนะครับ จากแผ่นโลหะหนาๆให้เป็นรูปลักษณ์ของพระนะครับ แรงดันก็ไม่เท่ากันนะครับ บางทีดึงแรงก็แรงหน่อยบางทีดึงค่อยก็ เบาหน่อย มันเป็นเรื่องธรรมดา เขาเรียกว่าปั๊มกระแทกครับ ปั๊มแบบ โบราณเขาเรียกปั๊ม กระแทกลงให้เป็นองค์พระ นี่ครับตัวทอต้องชัดนะครับดูดีๆครับ พิจารณาด้วยกัน จมูกตรงนี้ต้องโด่งนะครับ ถ้าบี้บี้เป็นแบนสลอบสลอบอย่างเงี้ยระวังไว้แล้วนะครับ ครับ ตาต้องแป๋วนะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ย เม็ดตาต้องกลมดิกเลยครับ ดูไปด้วยกันพิจารณาไปด้วยกัน ท่านจะได้สะสม พระที่ถูกทาง ตามความเจตนารมณ์ของท่านอาจารย์ทีมพระครูวิสัยโสพล ได้ปลุกเสก และสั่งให้เขาทำพระออกมาให้พวกเราบูชา ที่คนนับถือหลวงปู่ทวด ได้สักการะของแท้ ของดี วัตถุมงคล เอาไว้เป็นสิริมงคลสำหรับ ตัวเราและครอบครัว ปกป้อง ผู้ใดศรัทธาหลวงปู่ทวด ก็เล่นหาให้มันถูกทางครับ และพิจารณาไปด้วยกันครับ ผมพูดนี่ ผมพูดจากประสบการณ์ผมทั้งนั้นนะครับ ผมสะสมองค์นี้อยู่กับผมหลายสิบปีแล้วครับ สวยครับเดิมๆครับไม่มีการตกแต่ง ไม่มีการ แต่งเติมเสริมแต่งไม่มี เดิมๆครับท่านดูถ้าท่านเล่นพระเข้าใจท่านก็จะเข้าใจว่าผมพูดถูกหรือไม่ ถ้าพูดถูกต้องและเล่นถูกต้อง ท่านก็เล่นตามกันไปครับผม สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆเขาได้รับทราบว่าของสวยๆยังมีอยู่ครับ แต่จะมีพบยากอยู่ตัวอยู่ในรังของคนเขา ในคนที่เขามีตังค์จริงๆเขาไม่ให้ใครดูแล้วครับ เขาจะเก็บเอาไว้ เขาไม่ออก แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วครับต้องออกมาช่วยสังคมให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมครับ ท่านที่มีเอาออกมาแสดงเลยครับ ให้สังคมเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ผมใครขอร้องท่านทุกท่านที่มีของจริง และเป็นเล่นไปในทางเดียว ที่ถูกต้อง ช่วยกันจะลง ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดแชร์นะครับ หลวงปู่ทวดเป็นพระที่ คนเขารู้จักและนิยมชมชอบ เป็นพระนิรันตรายครับ ตามที่ผมฟังและผมประสบการณ์มา สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ